คนวันนี้เรามาหุงข้าวกล้องกันค่ะ หุงทีหนึ่งหม้อเล็กๆก็พอกินได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ เวลาหุงก็ล้างข้าวแช่เอาไว้ก่อนนะคะ ข้าวกล้องจะสุกช้า หุงข้าวกล้องไปได้สักพักหนึ่งก็เติมข้าวขาวปกติลงไปสักหน่อยนึงค่ะ ก็ใส่ประมาณพอเหมาะนะ สมมติว่าเราจะหุงข้าวกล้องสองถ้วยเล็กๆ เราก็ควรจะใส่ข้าวขาวลงไปสักครึ่งแก้ว แต่ถ้าเพื่อนๆชอบทานข้าวกล้องเปล่าๆก็ได้เลยค่ะ ไม่ต้องผสมข้าวอะไรเลย หุงเสร็จพอสุกแล้วเราก็หากล่องมาแบ่งใส่อย่างเงี้ยค่ะ แบ่งใส่ให้ได้ทีละมื้อทีละมื้อ เวลาเอาออกมาอุ่น จะได้ง่ายกับการที่ว่ามันเป็นน้ำแข็งอะเนาะ เพราะว่าเราต้องเอาไปใส่ช่องฟรีซเอาไว้ค่ะ ก็ให้เพื่อนไปทำตามกันได้นะคะ ไม่หวงค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยู่บ้างก็โปรดกรุณากดไลค์กดติดตามกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาเสนอกันค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ